ฮัลโหล ยังไม่มีใครมาโอ้โหตอนหน้าตาพิชาแบบเพิ่งตื่นมาก ตอนนี้พิชาอยู่ในฟิตเนสค่ะที่คอนโด ดูสิ ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยดีใจมาก เพราะว่าวันนี้พิชาตื่นมาหลังจากที่แบบตอนแรกพิชาไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำเราบอกจริงๆวันนี้พิชาก็ตื่นมาแบบคิดว่าฟิตเนสได้แล้ว เพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้เข้าจิมมา เพราะว่าไม่สบายเกือบอาทิตย์นึงแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าอยู่ที่บ้านพิชาก็ยกนะก็วิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็เข้าจิมดีกว่า ตอนนี้พิชาจะมาไหนๆก็ไม่มีคนแล้วนะคะ พิชาจะมาเล่นแขนให้ดู นี่เอาขนาดนี้ จ๊ะเอ๋ จะหาที่ตั้งก่อน หาที่ตั้งที่สามารถเล่นแขนได้ เพราะว่าในที่สุดพิชาก็สามารถมีที่ตั้งแล้วก็เล่นแขนได้ พร้อมกันกับที่พูดได้ด้วยนะคะ ขั้นแรกต้องหาที่ตั้งให้ได้ก่อนแป๊บนึงนะ พยายามตั้ง เอ๊ะเมื่อกี้ซ้อมตั้งแล้ว ได้ยินชัดปะคะ สวัสดีน้องเนยอรุณสวัสดิ์ค่ะวันนี้พิชาแบบมาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พิชาไปวิ่งมาแล้วประมาณ20กว่านาที ตอนแรกเพิ่งวิ่งถึง30แต่พอดีต้องไปธุระต่อวันนี้ แล้วก็วันนี้คิดว่าน่าจะแจก มีแท็กซี่ตอนเย็นด้วยนะ ไปเที่ยวไหนกันมา3 วันวันหยุด สวัสดีค่ะมี20วิวแล้ว แต่ว่าพิชารู้คือตอนนี้อาจจะทำงานอะไรกันอยู่เนอะแต่สามารถเดี๋ยว ไลฟ์มัน save เป็นวิดีโอได้ วันนี้เรามาเล่นแขนดีกว่ารีบเล่นเนาะ ก็อันนี้พิชาใช้10 ปอนด์10 โลหรือ10 ปอนด์ไม่รู้อะประมาณ5 กว่าๆอ๋อ5 โล10 ปอนด์5 โลกว่าๆค่ะเนี่ยแล้วก็ใช้อันนี้นะได้ยินหรือเปล่า ได้ยินไหมเพราะว่ามีคนถามพิชาว่าทำไมแขนเป็นก้อนเลยพิชาบอกพิชาเล่นแขนแต่วันนี้พิชาจะมาเล่นแขนหน้านะคะ หรือว่า biceps นะคะ อ่ะค่อยๆยกก่อน อย่างนี้นะ ในระหว่างที่ยกย่อขานิดนึงนะคะ เพื่อรับน้ำหนักตัว ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ไม่ขึ้นสุดลงสุดจำไว้แค่นี้ไม่ขึ้นสุดลงสุดนะคะ รู้สึกเกร็งที่ หน้าแขน แล้วทำใกล้ๆสวัสดีเอาวันนี้ฝนตกเหรอไปต้องดูฝั่งนี้ นี่นะคะ เนี่ยมันจะเกร็งที่หน้าแขนหน้าแขนจะเป็นลูกเลย เราต้องโฟกัสอะค่ะจริงๆแล้วเวลาพิชาได้พิชาไม่คุยกับใครเลย มันต้องโฟกัสที่แขนถึงจะได้ผลนะคะ ตอนนี้หนักมาก เห็นไหมคะเราจะได้หน้าแขน เนี่ยใครที่แบบแขนใหญ่พิชาแนะนำเลยท่านี้เล่น biceps ก่อนนะคะ อย่างนี้ ใช่อยากแขนเล็กต้องทำเลยใครที่อยากแขนเล็กนะคะทำท่านี้ อันนี้เรียกว่า biceps นะคะ หรือว่าแขนด้านหน้าก็คือด้านนี้นี่ ตรงนี้ ก็ยกกลับ ทำอย่างนี้สลับกันไปค่ะเดี๋ยวหลายคนจะถามว่ากี่เซตนะคะพิชาบอกเลยว่าพิชาเล่นประมาณ4เซตค่ะเซตครั้งละ15อย่างเงี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สมมติ10 ครั้งก่อนหรือนานไปทำช้าๆนะคะจะสังเกตว่าพิชาทำช้ามากหลังจากนั้น อันนี้ไม่มีกล้ามค่ะคือวิชาที่พิชามีกล้ามเพราะวิชาเล่นมาปีสองปีกว่าแล้วแล้วก็จริงๆอ่ะมีกล้ามก็เลยเล่นพิชาเล่นหนักมากพิชาเล่นเหมือนผู้ชายเพราะว่าแฟนพิชาเล่นฟิตเนส อย่างเยอะมากแฟนพิชาเล่นฟิตเนสแบบตัวใหญ่มากกินเวย์กินอะไรอย่างนี้แล้วทีเนี้ยพิชาก็เลยคือเขาอะแฟนพิชาก็ถาม คือถ้าเรื่องฟิตเนสเนี่ยพิชาจริงๆแล้วแฟนพิชารู้เยอะกว่ามากแต่เนื่องจากพิชาเป็นแฟนกับเขาก็เลยคุยกันบ่อยมากแล้วก็ฟิตเนสมาด้วยกันเขาก็เป็นเทรนเนอร์พิชาเองแล้วเขาก็พิชาก็บอกเขาว่าเนี่ยอยากได้ที่มันเป็นกล้ามคืออารมณ์ตอนนั้นพิชาชอบปูปายาแล้วก็ชอบนางแบบฝรั่งหลายคนอะไรเงี้ยแล้วคือเขาก็ไม่ได้เป็นกล้ามแบบโตแบบผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงไม่สามารถกล้ามโตแบบผู้ชายได้ ก็เลยบอกเขาว่าอยากได้แบบกระชับแบบเนี้ยแบบมันดูแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาแบบยกแบบนี้แต่หลายคนกลัวเป็นกล้ามเพราะฉะนั้นนะคะยกได้ค่ะกล้ามเป็นกล้ามยากมาก คือนอกจากออกกำลังกายแบบนอกจากออกกำลังกายแล้วนะทำให้มันเป็นกล้ามได้คือต้องกินนะต้องโดบอะต้องกินให้ถึง แบบกินโปรตีนให้ถึงกินแป้งให้ถึงน้ำตาลให้ถึงกินอะไรอย่างนี้ให้ถึงนะคะ ดัมเบล5กิโลหนักไปไหมสำหรับ พิชายก 5-6 กิโลแต่ว่าถ้าเริ่มเล่นนะพิชาว่า3โลดีกว่า พิชาเริ่มที่3โลถ้าเป็น biceps อะพิชาเริ่มที่3โลแต่ถ้าเป็นช่วง triceps หรือว่าแขนหลังนะคะเริ่มที่หนักกว่านั้นได้จริงๆอะกิโลที่บอกเนี่ยพิชาแนะนำให้ลองก่อน ลองยกดูก่อน แต่อย่าเอาแบบสบายนะอย่าเอาแบบเฮ้ยสบายไม่ได้ผลอะตอนนี้เราได้ biceps หรือว่าแขนหน้าแล้วนะคะเราเอาแขนข้างหลังกัน ยกขึ้นมาอย่างนี้ ท่าที่ถูกวิธีคือย่อขานิดนึงนะคะ แล้วก็ จับตรงปลายตรงนี้ แล้วก็พยายามที่จะบีบแขนเข้ามาให้เข้ากับตรงหัวตรงนี้ค่ะให้ได้มากที่สุดนะคะหลังจากนั้นเอาลง ยืดอกเลยค่ะเอาลงค่ะ ย่อขานิดนึง เอาลงนะคะ ท่านี้เอาดัมเบลหนักๆเลยค่ะเพราะว่า ขั้นแรกเนี่ยพิชา ยกพร้อมๆกันสองข้างแต่พอเก่งไปเรื่อยๆแล้วนะคะเราจะเริ่ม นึกออกไหมพอเก่งไปเรื่อยๆแล้วเราจะเริ่มเทน้ำหนักไปแค่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็สลับขวาซ้าย เป็นคนอยากผอมแต่อยากมีกล้ามเนื้อแบบพิชาหรือพิชาเป็นคนผอม แต่พิชาอยากมีกล้ามเนื้อพิชาก็ยก weight ค่ะเมื่อไหร่ที่ผอมแล้วแล้วก็อยากมีกล้ามเนื้อแบบพิชานะใช้วิธีพิชาเลยค่ะคือ cardio น้อยลงแต่ก็ยัง cardio อยู่แต่ cardio น้อยลงมากอย่างเมื่อกี้พิชาไปวิ่งมาประมาณ20กว่านาทียังไม่ถึง30ด้วยซ้ำแล้วพิชาก็มายก weight ยกวันละประมาณ30นาทีแล้วแต่ตอนนี้เป็นวันแขนเล่นแขน ยกขวดน้ำเพื่อ ลดต้นแขนยังไม่เห็นผลต้องทำให้มันมากขึ้นค่ะเห็นผลของพิชาจากที่แขนย้อยๆเลยนะเมื่อก่อนนะเห็นผลครั้งแรกประมาณ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนยกทุกวันอาทิตย์หนึ่งยกประมาณ5ครั้งครั้งละประมาณเกือบชั่วโมง ยกประมาณไต่ขึ้นมาค่ะ3 4 5 6 โลตอนนี้พิชาก็ยก6โลได้ถ้าเป็นเล่นไหล่ ท้องแขนห้อยท้องแขนคือ triceps ค่ะคือหลังแขนนี่พิชาทำให้ดูแหละ คือท่านี้ ท่านี้นะ นี่ค่ะเดี๋ยวพิชาจะทำให้ถูกวิธีนะเดี๋ยวจะสอนทำให้คือแบบจับมาจับตรงปลายอย่างนี้นะคะแล้วก็ย่อเข่านิดเดียวนะแต่พิชาย่อเยอะๆให้เห็นในกล้องแล้วก็พยายามจะเมื่อในแขนจะเป็นอย่างนี้หุบแขนค่ะ จับตรงปลายหุบแขนยกลง ยกขึ้น ไม่ลงสุดไม่ขึ้นสุดนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเนี่ยเห็นไหมถ้าดูใกล้ๆจะเห็นตรงหลังแขนหรือว่า triceps ของพิชาแบบแข็ง นี่นะคะอย่างเงี้ยค่ะท่านี้ทำให้แขนไม่ย้วยไม่หย่อย นั่นแหละก็ โอ้เหนื่อย แต่ว่าเนี่ยค่ะพิชาเล่นอยู่สองท่าซะส่วนมากแล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งอ้าวลืมเลยแทนที่จะตั้งกล้องไว้ <laughs> ก็นี่นะคะ เดี๋ยวพิชาจะ อันนี้คือท่าอีกท่าหนึ่งคือไหล่คือมีน้องที่แบบว่าเขาดูชมพู่แบบที่คานแล้วคือชมพู่มีไหล่ที่สวยมากอันนี้คือแล้วแต่ผู้หญิงนะแต่ท่าไหล่คือท่านี้ค่ะยกขึ้นมาแล้วก็ ยกสุดเดี๋ยวพิชาให้ดูในกล้อง ให้ดูในกระจกแล้วกันเนาะ อันนี้ท่าไหล่นะคะ ยกขึ้น ลง โอ๊ยตายแล้วมีคนมาแล้วพิชาไปก่อนอันนี้คือท่าไหล่พิชาไปก่อนนะคะจูจุ๊